สวัสดีค่ะ อัปเดตขุดร่องสวนนะคะ ตอนนี้ช่วงเย็นนะคะ อัปเดตช่วงเย็น ลอกหน้าดินหน้าที่สองของเฟสสองนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ
เฟสหนึ่งจะลอกสี่ชั้น
ในหนึ่งเฟสจะลอกประมาณสี่ชั้นนะคะ ความลึก
หรือความลึกประมาณ เก้าสิบ เซน
หรือความลึกประมาณ เก้าสิบ เซนนะคะ
มีท่านประธานมานอนเฝ้าอยู่นะฮะ ท่านประธานลัคกี้
น้องเหมียว น้องเหมียวมานอนเฝ้านะคะ
บักจกอยู่ไส
นี่
อิหยังคือเฮ็ดเป็นซั้นเฮ็ดให้ปลาหากินเหี่ยติ
ลอก ลอกดินหน้าที่สองของเฟสสองเสร็จก็
มันสูง มันพักครับมันพัก
เออหั่นล่ะให้ปลาหากินเหี่ย
ก็จะต่อด้วยชั้นที่สามนะคะ
ได้
เขาเขาก็
มันทำให้มันสุดด้วย
ถ้าถ้าเขาเขาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะถ้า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 มันสาอีหลีเขาเขาก็สิเฮ็ดแบบว่า
จะได้ปล่อยน้ำลงมาค่ะ
มันสิเป็นขั้น
อ่าให้หญ้ามันขึ้น
เออให้ปลาให้ปลามาหากินเพราะว่าอยู่หั้นมันเลิกโพด มันก็สิมากินหม้องตื้นตื้น
ไม่ อืม
ช่วงเย็นน้องหมาน้องแมวก็จะมาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ
เนี่ยเห็น
เหมือน เหมือนฝนจะตก แต่ แต่ไม่ตกค่ะ แต่ว่ามืดครึ้ม เหมือนจะตก แต่ก็วันนี้ดีหน่อยที่มีลมพัดด้วยค่ะ ก็ขุดไปเพลินๆค่ะ
เย็นดิ
เย็นดีค่ะ
เย็นสบาย
อันนี้เฟสสอง มีแม่มาช่วยเกลี่ยดินข้างๆด้วยนะคะ อืม ความยาวเฟสสองนะคะ
ไข่เน่า แต่ตุ่มมันแจเนาะ
ถ้าไม่มีน้ำคือดินแห้งมากเลยค่ะ ดินแห้งมากเลย ต้นไม้ก็ขาดน้ำนะคะ ถ้ามีร่องสวนต้นไม้น่าจะโตเร็วค่ะ เพราะได้น้ำ อันนี้เฟสสามนะคะ เฟสสาม คนถ่ายลองขุดดูแล้วค่ะ คือเหนื่อยมากหลับสลบไปเลยค่ะ แต่ว่าคือเหมือนออกกำลังกายนะคะ ช่วงเย็นก็ หลับสบายเลยค่ะ หลับดี หลับสนิท เหมือนเราออกกำลังกาย อันนี้เฟสสาม ลอก ลอกหน้าดิน แล้วนะคะ แต่ว่าความยาวยังไม่ไปถึง พอดีกลับไปลอก หน้าดินของเฟสสองก่อนค่ะ มะม่วงก็รอน้ำนะคะ นี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ถ้ายิ่งได้น้ำเยอะๆนะคะ ผลก็จะดกกว่านี้ แต่อันนี้ก็ดกมากเลยนะคะ เหมือนเขาเพิ่งเริ่ม ยังไม่ ยังเม็ดยังไม่แก่ค่ะ ผลยังไม่แก่ อืม ต้นชมพู่ก็ แตกยอดนะคะ เฟสสองลอกหน้าดินชั้นที่สองเสร็จแล้วค่ะ ดินแห้งมากเลยค่ะ ดิน รอบนี้ก็จะเป็นต้นลำไยค่ะ
อืม
แตกยอดแล้วนะคะ ลำไย นู่นต้นผักหวาน
เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้าง <laughs> เหงื่อท่วมตัว
เสร็จสักทีเฟสสอง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขุดอีกสองตัก ความลึกอีกสองตัก ย่ำให้หน้านี้มันแน่นๆ ใกล้แล้วครับ ใกล้ความจริงแล้ว เราจะขุดกันสี่เฟส ตอนนี้งานไปถึงเฟสสามแล้ว
คนเกลี่ยก็เกลี่ยไปนะคะ ข้างบ่อ
เมื่อก่อนใช้สปริงเกอร์ แต่ก็ไม่ช่วย รดตอนกลางวันใบไม้มันก็เฉา สู้แบบระบบน้ำไม่ได้ เดี๋ยวให้แฟนพาไปดู บ่อแรก
อันนี้บ่อแรกที่ตรงตรงนี้ขุดเพิ่มนะคะ เฟสแรก น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เริ่มจะขุดได้แล้ว พอดีฝนตกก่อนก็เลยขุดไม่ได้ ตอนนี้กำลังเริ่มแห้งแล้วค่ะ แต่ก่อนหญ้า หญ้าไม่เขียวอย่างนี้นะคะ ริม ตอนนี้เขาได้น้ำเขาก็เขียว เหมือนดินดูดความดูดน้ำขึ้นมาค่ะ ตรงริม ริมสระจะเป็นดินชื้นๆ คือจะแตกต่างจากที่ยังไม่มีน้ำมากเลยค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นค่ะ ที่บ้าน น้องหมาก็มาดื่มน้ำในร่องสวนค่ะ มะไฟก็เขียวแล้วนะคะ ต้นมะไฟค่ะ เดี๋ยวเย็นวันนี้เราอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ อัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจคนขุดร่องสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ